ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ XBank 2000 นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในกับเกม Keep Talking and Nobody Explodes วันนี้เรามีผู้ช่วยนะฮะ นั่นก็คือคุณไอของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นเพื่อนของผม
สวัสดีครับ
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 ซึ่งวันนี้คุณไอจะรับหน้าที่เป็นคนอ่านคู่มือระเบิดให้กับเรา ส่วนผมจะเป็นคนกู้ระเบิด ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลย เปิดคู่มือยังคุณไอ
เปิดละเปิดละ
โอเคงั้นจะเริ่มแล้วนะ
มา เออ
สี่โมดูล3 strike 5 นาที เริ่ม
5 นาทีนะ
กันเลย
มาฉันจะช่วยนายเอง
จัดไปคู่หู
เริ่มอย่าง
แป๊บหนึ่งมาละ โอ้ เวลาเดินละ ปุ่มสีแดง
ปุ่มปุ่มปุ่มสีแดง
ปุ่มสีแดง
สีแดงมีตัวหนังสืออะไร
มีปล่อยคำว่าปล่อย
คำว่าปล่อย ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย มันมีด้วยเหรอวะ ตึ๊ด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  ฮะ
โอ้ใช่ปุ่มสีแดง มีคำว่าปล่อย
หากทุกข้อความ หากทุกข้อที่กล่าวไว้ไม่ตรงกับปุ่มที่อยู่บนตัวระเบิดเลยกดค้างกดค้างไปเลย
สีแดง
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ปล่อยตอนเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคต่อไปสายไฟมีสี่เส้น
สายไฟสายไฟ
มีเหลืองดำ
อยู่ไหนวะ
น้ำเงินแดง
สี่เส้นเหลืองดำน้ำเงินแดง
สี่เส้น ใช่และ
เหลือง มีแดง แดงกี่เส้น
แดงเส้นหนึ่งเหลืองเส้นหนึ่ง น้ำเงินเส้นหนึ่งดำเส้นหนึ่ง
น้ำเงิน มีสายไฟสีน้ำเงินหนึ่งเส้นให้ตัดสายไฟเส้นแรก
โอเคต่อไปเป็น เป็นโมดูลตัวเลข
ตัวเลขเลขไงวะ
ใช่ มันมีจอแล้วก็มีตัวเลขตรงกลางอ่ะ มีสี่ปุ่ม1 2 3 4
สี่ปุ่มข้างล่างโอเคเจอแล้วโมดูลหน่วยความจำ
ใช่
แล้วนึง
ต รงไอ
ตรงไหน
ในจอเป็นเลข2
ในจอเป็นเลขสอง ถ้าตัวเลขบนจอเป็นเลขสองให้กดปุ่มในตำแหน่งที่สอง
โอเค
เลขอะไร
เลขสองเลขสองประเดิม
ถ้า ขั้นที่สองถ้าบนจอเป็นเลขสองให้กดปุ่มที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับปุ่มที่กดไปในขั้นที่หนึ่ง
โอเค
กดปุ่มเดิมอ่ะเออแปลไทยเป็นไทย
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งใช่ไหมกดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดไปในขั้นที่สองเมื่อกี้กดเลขอะไร
ใช่ เลขสอง
งั้นกดเลขสอง
สไตล์
เอ้า
เลขสอง
เป็นเลขสองใช่ไหมให้กด ปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนปุ่มที่กดไปในขั้นที่หนึ่ง
เลขสองเลขสอง อ่ะเลขสามเลขสาม
อันนี้คือขั้นที่สี่ใช่ไหมเมื่อกี้ครูผ่าน
ขั้นที่สาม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 
เอ้าแล้วสมันสไตล์ไหม
มันสไตล์ไปครั้งหนึ่งได้มันเริ่มใหม่มันเริ่มใหม่ตอนนี้เลขสาม
อ้าว ตอนนี้เลขสาม เดี๋ยวเลขสามมันอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่คือไอ้แถบ
สาม แถบตอนนี้มีสองสีแถบช่องที่สาม
ขั้นที่สามใช่ไหม ขั้นที่สามเป็นเลขสามใช่ไหมกดปุ่มในตำแหน่งที่สาม
สาม
ตำแหน่งนะ
โอเคเลขสี่
เลขสี่กดปุ่มที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับปุ่มที่กดไปในขั้นที่สอง
โอเค
จำได้ใช่ไหม
เดี๋ยวได้เลขหนึ่ง
ขั้นสุดท้ายเลขหนึ่งให้กดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดไปในขั้นที่หนึ่ง
สไตล์
ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่คนกดเลยกูไม่รู้แล้วว่าปุ่มที่มึงกดไปคือเลขอะไร
ตาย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 
มึงจำได้ไหม
สอง หนึ่ง
ลองกดดู เฮ้ยเป็นเลขอะไรนะเลขอะไร
แตกพ่าย
อันนี้ที่จอ
ระเบิดไปแล้ว
แตก โอเคน่าเศร้านะครับระเบิดลูกแรกเขาก็ตายเลย
เออ
กรณีนี้ผู้ช่วยไม่ผิดนะครับ
ช่วยไม่ผิด อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่คุณแบงค์คุณจะต้องเกิดตายวนเวียนจนกว่าคุณจะออกมาได้ ถึงคุณออกมาได้คุณก็ต้องแก้ระเบิดลูกต่อไปอีก ช่างน่าเศร้าเหมือนกัน
อ่ะมันโมดูลตัวเลขก่อนเลขสี่
โมดูลตัวเลขเลขสี่ ขั้นที่หนึ่งเลขสี่ให้กดปุ่มตำแหน่งที่สี่ เป็นเลขอะไรบอกมาด้วยจะได้ช่วยจำ
เลขหนึ่ง
หมายถึงปุ่มเลขหนึ่งหรือจอเลขหนึ่ง
จอเลขหนึ่ง
โอเคแล้วปุ่มที่กดเมื่อกี้เลขอะไร
เลขสี่
โอเคอ่ะขั้นที่สองจอเลขหนึ่งให้กดปุ่มที่มีตัวเลขสี่
อ่ะฮะ
อ่ะ
เลขสอง
เลข
จอเลขสองจอเลขสอง
จอเลขสองใช่ไหม อ่ะ ขั้นที่สามจอเลขสองให้กดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่หนึ่ง
เลขสี่ ฮะ
อ่ะ
ไม่ใช่
สไตล์เหรอ
สไตล์
คือมึงจำได้ไหมว่าเลขครั้งแรกกดเลขอะไร
ไม่ได้ความประสบสมองประทอง
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งบอกให้ทวนงั้นบอกเลขที่กดไปด้วยจะได้ให้กูช่วยจำ
เลขสอง
เลขหรือจอตอนนี้
เลขสองเลขสองเลขสองจอเลขสอง
จอเลขสองเออแบ่งให้กูด้วยจอเลขสองขั้นตอนที่เท่าไหร่
หนึ่ง สไตล์แล้วมัน reset
เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
สไตล์สไตล์มัน reset
โอเคจอเลขสอง จอเลขสองขั้นตอนที่หนึ่งให้กดปุ่มตำแหน่งที่สอง
ลำดับที่สองเลขสี่
อ่ะต่อไปขั้นตอนที่สองจอเลขอะไร
เลขสาม
จอเลขสามกดปุ่มในตำแหน่งที่หนึ่ง
เลขสี่เหมือนกัน
แปร
เลขหนึ่ง
จอเลขอะไร
เลขหนึ่ง
จอเลขหนึ่งจอเลขหนึ่งขั้นตอนที่สามให้กดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดไปในขั้นตอนที่สอง
เลขสี่
เออ
เลขสี่ จอเลขสี่
จอหรือปุ่มช่วยพูดให้กูด้วย
จอเลขสี่จอเลขสี่
จอเลขสี่ขั้นตอนที่สี่ให้กดปุ่มที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับปุ่มที่กดไปในขั้นตอนที่สอง
เลขสี่เหมือนกันฮะ
อ่ะ สไตล์เหรอ
ไซ
อ่ะ
เลขสาม
เลขสามขั้นตอนที่
หนึ่ง
เลขสามขั้นตอนที่หนึ่งให้กดปุ่มตำแหน่งที่สาม
สามเป็นเลขสองอ่ะ
อ่ะ
แต่สามเลขสอง
เลขสองให้กดปุ่มที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับปุ่มที่กดไปในขั้นตอนที่หนึ่ง
เลข
ตำแหน่งเดียวกันนะ
ระเบิด
ตำแหน่งไม่ใช่เลข
ระเบิดไปแล้ว
เออ
<laughs> โอ้ยยากอ่ะ
ไม่ใช่ยากเราสื่อสารกันผิด ไม่เราสื่อสารกันไม่เข้าใจเอางี้แบงค์เราสื่อสารกันอย่างนี้นะถ้าเจอโมดูลตัวเลข
อ่า
มึงบอกขั้นตอนกันมาเลยขั้นที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งอ่า
จอเลขอะไรกดปุ่มเลขอะไรมีคำว่าจอกับปุ่มแบ่งให้กูด้วยแล้วก็บอกกูได้ว่าขั้นที่สอง
โอเค โอเค จอ
จอเลขอะไร
อ่าได้ได้ได้
อะไรอย่างงี้อ่ะ
ได้ได้อ่าได้มีจอกับปุ่มโอเค
เออ ไป จนกว่าคุณจะรอด
เออง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะอันนี้โอเค อ่ามาที่ไอ้คำก่อน
ทำ
อ่า
ฮะ
ใช่มันจะมีในช่องจะมีคำว่าเขาส่วนปุ่มจะมีใช่แลกอะไรกดเออซ้าย
โอเคเอาจอบนก่อนเลขเอ้ยคำว่าอะไร
เขา
เขา เขาเจอละให้กดปุ่มแถวทางซ้าย ปุ่มที่สาม
คำว่าอะไร
ฮะ
ซ้ายแถวที่สาม
ใช่
ซ้าย
มันมีข้อความมันจะแบ่งสองฝั่งใช่ไหมล่ะซ้ายกับขวา
ไม่ คำว่าไม่คำว่าไม่คำว่าไม่
คำว่าไม่ใช่ไหมคำว่าไม่
มีรอ มีรอมีเออมีใช่มีกดมีพร้อมมีซ้าย
ใช้สิ่งที่เขียนจากขั้นตอนที่หนึ่งกดปุ่มแรกที่อยู่ในรายการ ว่างกดคำว่าว่าง
ไม่มี
เอ้า
มันต้องมีคำอีกมันไม่มีคำอีกมันมีรอมีเออมีใช่มีกดมีพร้อมมีซ้าย
หนึ่ง หนึ่งอ่านจอแสดงผลและดูขั้นตอนที่หนึ่งเพื่อยืนยันว่าต้องอ่านปุ่มไหนอ๋อ ใช้จอแสดงผลอันนี้และใช้ขั้นตอนที่สองเพื่อดูว่าควรกดปุ่มไหนทำซ้ำจนกว่าโมดูลจะถูกแก้จอแสดงสีดำอ่ะไอ้จอแสดงตรงกลางอันใหญ่มันเขียนคำว่าอะไรนะเขาใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอ้าเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนละ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปดูที่ข้อความทางขวา ล่างสุด
พร้อม สไตล์
พร้อม
แทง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 
พร้อมมี
แทงคำว่าแทง
แทงคือจอดำข้างบน
ใช่
แทงคือจอดำข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะปุ่มข้อความแรกเลย
เป็ด อ๋อไม่ใช่
แรกทางซ้าย
กูกดทางขวา
ไม่ได้ให้กดนะให้ดูหรือต้องกดวะ
อ่ะระเบิดไปเลยแล้วกัน <laughs> Jesus ยังไง
อ่ะก็เริ่มเลยไป
อ่ะจะเริ่มในอีก 3 2 1เริ่มตรงนี้
น่าจะเข้าใจกว่าเดิมละ
อ่ะเรามาเริ่มกันใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้งงไปหน่อย น่าจะเข้าใจกันละ
โอเค อ่ะเริ่ม
เจออะไรครับ
แป๊บนึงครับ อ่ะ
คุณแบงค์อย่างเงียบสิ
ยะลา ยะลา
อ๋อเจอคำใช่ไหม
ใช่
ยะลา ยะลา อ่ะ งั้นทางขวา อันที่สามคำว่าอะไร
ขวาอันที่สามกลาง
กลาง
กดเลยนะ
มีอย่ากดกลางมีปุ่มว่างไหม
มีปุ่มว่าง ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เอ้า เราต้องกดอะไรวะ ว่างพร้อม
พร้อมไม่มี
ตกลง
มีตกลง
ก็กดตกลง
เออน่าจะแบบนี้มั้ง
อ่ะ
แองแอง
คำจอแสดงอะไร
แอง
แอง แทงหรือแองแอง
แองแองแอง
แองอ่ะตำแหน่งเดิมเลยขวาล่างสุด
ขวา ขวาล่างขวาล่างคุณเป็น
ขวาล่าง คุณเป็นคำว่าคุณมีไหม
อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของคุณแม่ของคุณพูดผิด
ของคุณ
เออ
คำว่าเออเออมีหรือเปล่า
เออเอออะไรนะ
เออเออ
ไม่มี
คุณคือ
คุณคือไม่มี
เฮอ
มี
กดเฮอ
แองเหมือนเดิม
แองก็จุดเดิม
อืม รอ
จุดเดิมจุดเดิมคือขวาล่างคำว่าอะไร
รอ รอรอ
รอเออเออมีไหม
ไม่มี
ไม่มีไหม
ไม่มีไม่มี
ว่างมีไหม
ไม่มี
ตกลงมีไหม
ไม่มี
ใช่มีไหม
ไม่มี
ซ้าย
ไม่มี
แรก
มี เกลีย
กดเลย
เกลียเกลียต่อไป
เคลียร์ยังเคลียร์แล้วใช่ไหมโหนานมาก
เกลียละต่อไปเขาวงกตเขาวงกต
เขาวงกต เขาวงกต
แถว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 ตอนลึกอยู่มีวงกลม อยู่ช่องสอง
แถวตอนลึกแถวตอนลึกอยู่ช่องสอง
แถว อ่า อ่าแถวตอนลึกแถวแนวแถวยาวแถวยาวจะอยู่ช่องสาม
แนวนอนหรือแนวตั้งดีกว่า
ช่องสาม อ่าแนวคือ
แนวนอน
อ่ะเอาเป็น x กับ y
โอเคโอเค
<laughs> โอเค x x x เป็นแนวตั้ง y เป็นแนวนอนนะโอเค
อ่า
x x แรกจะเป็น หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์
ฮะนี่คุณให้เป็นพิกัดจุดเหรอ
ใช่
เอางี้กลับไปเป็นแถวตอนลึกแถวตอนยาวดีกว่าผมเข้าใจผมเข้าใจ
โอเค
เอ็กกับวาน่าจะงง
อ่ะแถวตอนลึกแถวตอนลึกจะเป็นไอวงกลมแรกจะอยู่ช่องที่สอง
ช่องที่สองอ่ะ
อ่า
แล้วอยู่ช่องที่เท่าไหร่ของช่องที่สอง
แถวอีกจุดหนึ่งจะเป็นแถวตอนลึกแต่เป็นช่องสุดท้าย อยู่ช่องสาม
อ่า
มีสามเหลี่ยมอยู่ช่องที่ สองสี่ห้าหกช่องที่หก ช่องที่หกแถวตอนลึกแถวแรก จุดเราจะอยู่แถวที่สี่แถวตอนลึกที่สี่ แถวตอนยาวที่สี่
สี่กับ
สี่กับสี่
เอาแค่แถวตอนลึกก่อนมันอยู่สี่กับอะไร
สี่กับสี่
ฮะ
ทั้งลึกทั้งลึก
วงกลม
ปุ่มขาวๆสี่กับสี่ลึกลึกสี่ยะนอนสี่ แถวที่สี่ด้วย
สี่กับสี่ สี่กับสี่เอ๊ะ อย่างนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
มันจะเป็นเขามงกตอ่ะ
แต่ตัวเราต้องเลื่อนคือตัวสามเหลี่ยมใช่ไหม
ไม่ตัวเราต้องเลื่อนไอ้จุดๆไปที่สามเหลี่ยม
อ๋อ
เหลือ1 นาที กับอีก
ไม่น่าทันว่ะคุณแบงค์คุณจะต้องตายอีกรอบ
6วิ ไม่นะ
ผมงงเกมนี้อ่ะ คือตำแหน่งที่คุณพูดมาผมก็งงนะเอางี้ไอ้ขาวๆอ่ะเราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ที่แถวที่สี่แถวตอนลึกที่สี่แถวที่สี่ตอนยาวก็แถวที่สี่
วง ลึกสี่ ลึกสี่ ยาวสี่ อ๋อเจอแล้วต้องไปไอ้นี้แน่เลย และวงกลมอีกอันหนึ่งอยู่ที่ที่หกใช่ไหม
อ่าอะไรที่อะไรหกนะ
แถวที่หกใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ อะไรหกวะ
ขวาสุดอ่ะ อีกลูกหนึ่งอ่ะอยู่ที่หกใช่ไหม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใช่สามเหลี่ยมอยู่ที่หก
ไม่อ่าเอ๊ะมันต้องมีวงกลมสองลูกนี่
ไอ้อันนี้จุดขาวพูดถึงจุดขาวตาย และที่ตอนแรกเราต้องระบุวงกลมก่อนเพื่อให้เลือกแผนที่
อ๋อคือมันจะมีแค่จุดเดียวที่ตรงกัน
จะ อืม
เข้าใจละ
โอเคอ่ะเริ่มใหม่
เข้าใจละ
อีกครั้ง
ผมว่าเรามาเราน่าจะเข้าใจกันเพิ่มละเอาใหม่
เออ
คุณยังมีโอกาสเสมอในชีวิตหน้านะ
ในชีวิตหน้า คราวนี้ไม่มี
อ่ะเริ่มนะครับ
เริ่มละ อ่ะไปตัวเลข ตัวเลขบนจอตัวเลขบนจออีกครั้ง
ตัวเลข ตัวเลขบนจอ
เลขสาม
มา
บนจอเลขสาม
เลขสาม แป๊บนึงเลขสาม จอเลขสามขั้นตอนที่หนึ่งให้กดปุ่มตำแหน่งที่สาม
ปุ่มเป็นปุ่มเลขหนึ่ง
โอเค
เลขหนึ่ง จอเลขหนึ่ง
ขั้นตอนที่สองจอเลขหนึ่งให้กดปุ่มที่มีตัวเลขสี่
ปุ่มที่มีเลขสี่ โอเค เลขสอง
ขั้นตอนที่สามจอเลขสองให้กดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่หนึ่ง
ก็เลขหนึ่ง
อ่ะ
โอเค เลขสี่
เลขสี่ขั้นตอนที่สี่เลขสี่ให้กดปุ่มที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่สอง
เลขสี่ ไม่ใช่
อันนี้คุณไม่ได้แจ้งผมผมจำไม่ได้
reset ใหม่เลขสี่
เลขสี่ขั้นตอนที่หนึ่ง กดปุ่มตำแหน่งที่สี่
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ไม่ปุ่มเลขหนึ่งปุ๊บในปุ่มน่ะเลขหนึ่ง
ให้ อ่าบอกด้วยบอกด้วย
จอเลขสอง จอเลขสอง
จอเลขสอง ให้กดปุ่มที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สี่อ่ะ
ตำแหน่งที่สี่ใช่ไหมโอเคเป็นเลขสี่
เออ เลขสี่นะโอเค
เลขสองจอเลขสอง
จอเลขสองให้กดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่หนึ่ง
เหมือนหรือตำแหน่ง
เหมือน ไม่มีคำว่าตำแหน่งเหมือน
เหมือน เหมือนเหมือนเลขเหมือนเลขสองเหมือนครั้งที่สอง
เหมือน เหมือนครั้งที่หนึ่ง
เหมือนครั้งที่หนึ่งก็เลขหนึ่งโอเค
อ่ะ
จอเลขสาม
จอเลขสามให้กดปุ่มที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองปุ่มไหนวะ
ตำแหน่งเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่งสี่ จำได้
อ่ะ
เลขสองขั้นสุดตอนสุดท้าย
เลขสอง ขั้นตอนที่ห้าเลขสองให้กดปุ่มที่มีตัวเลขเหมือนกับปุ่มที่กดในขั้นตอนที่สอง
เลขสี่
อ่ะลองดู
รอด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 
โอ้ เยี่ยโอเค
ผ่านครั้งแรกอ้าวปุ่มมีคำว่าหยุดปุ่มสีแดง
ปุ่มสีแดงมีคำว่าหยุด
ใช่ มีไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีแบตเตอรี่
ปุ่มสีแดง เลขหนึ่ง
โอเคต่อไปตัวอักษร ตัวอักษ
ตัวอักษรแบบไหน
รสี่ปุ่มสี่ปุ่ม มีตัว
สัญลักษณ์โอเค
มีตัว C จุด มีตัว X
C จุดหันซ้ายหรือขวา C จุด
หันกลับด้าน
โอเค
มีตัว X มีตัวลูกโป่งมีตัว A กับตัว T ตัวเล็กอยู่ด้วยกัน
อ่ะ กดลูกโป่ง
ลูกโป่ง
กดตัว AT
AT
กดตัว X
ตัว X ตัว C ต่อไปสามต่อไปสี่สีสี่สี
กดตัว C สีสี
อยู่สีเหลืองกับพี่เหลืองกับพี่สีเหลือง
ซิมอนเซ อ่ะ ไม่ทันอยู่แล้วคุณแม่ เหลืองฟ้าใช่ไหม
ได้
เหลืองฟ้าถ้าไม่หนึ่งสไตร์สีน้ำเงินกับพริบกดสีเขียวคุณกดแดงกับเขียวโอ
เออ ระเบิดไปเลย ระเบิดละ ระเบิดไปละ
เค ยังไม่ทันได้ถึงไอ้ไม่เป็นไรเราเก่งขึ้นแล้ว
เราเก่งขึ้นละ
คุณคิดซะว่าคุณเป็น พระเอก Re:Zero แล้วกัน
ลีซิโร่
คุณต้องแค่ต้องตายไปจนกว่าเราจะ แก้มันได้
เป็นพระเอกใน Re:Zero มันก็ลำบากอยู่นะ อ่ะ เริ่มใหม่
อย่างน้อยเกมนี้คุณก็ไม่ต้องตายแบบทรมาน
ตายแบบทรมาน Jesus
อ่ะเริ่มหรือยัง
เสา
อยากเกิดใหม่หรือยัง
คำว่าเสา
ฮะ
คำว่าเสา
เสา คำว่าเสา ขวาล่าง
ขวาล่างคำว่าชอบ
ชอบไปเลยนะ ไหนวะคุณเป็น
ไม่มีเออมี
ถัดไป งั้นกดคุณเป็น
ตัว เกี่ยวเที่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวขวากลาง
ขวากลาง ขวากลางคำว่ากลาง
คำว่ากลาง ว่าง
มี
กดเลย เอ๊ะโชคดีง่ายอยู่
เกี่ยว
มีไหม
เกี่ยว
เกี่ยวอีกแล้วเหรอ
ไม่มี คำว่าไม่มี
ฮะ ฮะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
แล้วเมื่อกี้ไม่มีอะไร
เกี่ยวก็ตรงกลางใช่ไหมล่ะขวา
ขวากลาง
ขวากลางคำว่าไม่มี
อ๋อคุณพูดไม่มีแทรกมาคุณเลยงง ไม่มีคือคำว่าอ่ะเออ
เออ โอเคต่อไปสี สามสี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 กับพริบสีเขียว
สี กระพริบสีเขียว strike เท่าไหร่ strike ศูนย์
ศูนย์
ซีเรียลซีเรียลมีสระไหมไปดูเลขซีเรียล
สีเดียว A E I O U A มี A
มี A ก็คือมีสระ strike ศูนย์กระพริบเขียวกดเหลือง
เหลือง
อ่ะ กระพริบอะไรบ้าง
เขียวแดงเขียวแดง
เขียวกับแดง กดเหลืองกับน้ำเงิน
เหลืองกับน้ำเงิน เขียวเขียวแดงเหลือง
เขียวแดงเหลืองกดเหลืองน้ำเงินเขียว
เหลืองน้ำเงินเขียว เขียวแดงเหลืองเขียว
ก็เหลืองน้ำเงินเขียวเหลือง
เหลืองน้ำเงินเขียวเหลืองต่อไปปุ่ม
โอ้เย่
คำว่าหยุดสีน้ำเงิน
ปุ่ มหยุดสีน้ำเงิน แป๊บนึงนะ สีน้ำเงินและเขียนว่าหยุดให้กดค้างไว้
ใช่ กดค้างไว้สีแดง
ปล่อยตอนเลขหนึ่ง
ต่อไปคำว่าปุ่มเหมือนกันคำว่าจุดชนวนสีแดง
ปุ่มจุดชนวนสีแดง
ได้ไม่มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีสักก้อน
สีแดงพึบพึบพึบ
มีคำว่าจุดชนวน
ไม่ตรงไม่ตรงก็กดค้างไปเลย
สีเหลือง
ปล่อยตอนเลขห้า
yes
เย้
ผ่าน
จริงป่ะ
จริง
โอ้
กู้ได้ลูกแรก
เก่งมากเก่งมาก ในที่สุดคุณก็ทำได้ แต่มันก็แค่ลูกแรกคุณแบงค์
ใช้เวลาไปทั้งหมด30
เรายังมีลูกต่อไป
นาทีกว่าจะกู้ลูกแรกได้โอ้ my god
<laughs> เกิดตายวนเวียน
ตอนนี้คือ อยู่ที่34 นาทีแม่สุดยอดเลยตัวฉัน
เอาแค่รอบเมื่อกี้ใน5 นาทีเราใช้ไปเท่าไหร่
รอบเมื่อกี้เราใช้ไป2 นาที 15
เฮ้ยเร็วนะ
มัน
เนี่ยไง
โมดูลง่ายเจอเขา
ใช่
วงกตกับไอ้คำไป
อ่าแต่อย่างนะคุณแบงค์คุณยังออกจากตึกนั้นไม่ได้คุณ ไปลูกถัดไปเลย
ตึงกู ต้องอีกกี่ลูกเนี่ย come on อ่ะ
เริ่ม
เขาวงกตเขาวงกตแถวที่สองแถวที่สองหนึ่งช่องแรกกับช่องสุดท้าย
ไป เอาผมกด
เจอแผนที่ยัง
โอเค อ่ะ
จุ
โอเคต่อเลย
ดจะเป็น แถวสุดท้ายช่องที่สาม ส่วนสามเหลี่ยมจะอยู่ที่แถวแรกช่องที่สองช่องที่ห้า
โอเค งั้นคุณเลื่อนจุดไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง
ซ้ายหนึ่งครั้ง
ลง
ลง
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ลง
ลง
ขวาขวา
ขวาขวา
ลง
ลง
ซ้าย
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 ขึ้น
ขึ้นสวยต่อไป
โอเค
สี เหลือง
สีสีสีเหลือง
สีเหลืองใช่
ศูนย์สไตร์ซีเรียลมีสระไหม
ตอนนึงนะ เอมี
มี ถ้ามีสระ ฮึบสีเหลืองกระพริบกดสีเขียว
เขียว เหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองกดเขียวเขียว
เขียวเขียว เหลืองเหลืองฟ้า
เหลืองเหลืองฟ้ากดเขียวเขียวแดง
เหลือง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 ฟ้าเขียว
กดเขียวเขียวแดงเหลือง ผ่านไหม
เหลืองเหลืองเหลือง โอ้เหลือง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 ฟ้าฟ้าเขียวแดง
เหลืองเหลือง แดง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองฟ้าเขียวแดงให้กดเขียว เขียวแดงเหลือง
เขียว แดงเหลืองฟ้าโอเคต่อไปตัวอักษร
ฟ้า มีสี่รอบเลยเหรอ
มี AE มี AE มีซ่อมมีโอดมี N
ไปเลยนะสัญลักษณ์ใช่ไหม
สัญลักษณ์มี A กับ E ติดกัน
A E
A กับ E ติด อัน
A E ซ่อม
มีซ่อมมี N มีตัวโอด
N นี่เป็นไง
A E ตัวเล็ก
N N เป็นยังไง
N N N แล้วก็มีเหมือนมีนุที่เจาะจมูกข้างบน
กด A E กดซ่อมกด N กดอม
เดี๋ยวนึง A E กดอะไรนะ
กด A E กด N ให้กด A E กดซ่อม
N กดซ่อม
กด N กดอม
กด N กดโอมผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
เออ
เหลือ27 วิ
เกือบละเกือบละเกือบตายแล้ว
เกือบตายอีกรอบ โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อยจริงๆแล้วล่ะฮะ ก็
เหนื่อยรู้สึกการสื่อสารกับคนที่มันเหนื่อยจริง
เหนื่อยจริงๆ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับ
นะครับ
Keep Talking and Nobody Explodes ในวันนี้ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆในการสื่อสาร
ก็ เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าคือคุณซื้อระเบิดมาอ่านคู่มือด้วยนะ
อ่านคู่มือด้วยนะ ที่สัตว์
มาอ่านตอนกู้มันไม่ได้
ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ว่าชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับตอนนี้ บ๊ายบายจ้า